สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอ แอปนะคะที่จะช่วยให้เราตัดเสียงเพลง mp สาม ของเราได้นะคะ ก็คือตัดท่อนที่เราอยากจะได้หรือว่าตัดท่อนที่ ไปเป็นเสียงเรียกเข้านะคะ อย่างเช่นเรามีเพลงแล้วก็เราจะอยากให้อยากจะตัดเพลงเอาเฉพาะท่อนนี้นะคะ เรามีแอปที่เราไม่ต้องไปทำบนคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือแอปตัวนี้นะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเนาะ ชื่อว่า Hokusai เนาะ ก็ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ เรา สามารถพิมพ์บน App Store ได้เลยนะคะ Hokusai นะ นี่มันจะเป็น Audio Editor ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแอปที่ช่วยให้เราตัดเสียงได้เนาะ นี่นะคะ เปิดเลย โอเค เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะ หน้าตาของแอปนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ให้ทุกคนไปที่ โปรเจกต์นะคะ บวกตรงนี้นะคะ กดบวกตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ หรือเราจะอัดก็ได้นะคะ อัดเสียงก็ได้เนาะ อันนี้เนาะ หรือแล้วก็เราก็นำเพลงเข้ามานะคะ เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเลือกเพลงมาจากไหนก็คือ ไลบรารี ของเรานะคะ จากคลังของเรานะคะ มีเพลงไหมนะคะ ถ้าไม่มีก็จะเป็น ตรงนี้นะคะ Service ตัวนี้นะคะ นี่เนาะ เราก็จะมีเพลงที่เราเป็น mp สาม อยู่แล้วนะคะ ใครดาวน์โหลดมาเนาะ ก็จะมีอยู่บนโฟลเดอร์ไฟล์ของ iPhone นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็นำมา เดี๋ยวเราจะลองใช้ ใช้ตัวนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค ตัวนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ มา นี่เนาะ มาทำการ คุม คุมท่อนที่เราอยากได้นะ เราก็มาคุมท่อนที่เราอยากได้นะคะ ก็คือสุดเลย อ่า จนประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราฟังก่อนนะ
ท้าให้ฉันแข่งกับเธอเพื่อลืมเรื่องราวของเรา
โอเค เอาประมาณนี้นะคะ ถ้าเอาประมาณนี้ก็แตะไปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ กดไปที่ ทิม ตัวนี้นะคะ กดเลย อ่า เราก็จะได้เฉพาะท่อนตัวนี้เนาะ โอเค ถ้าเรากดทิมไปแล้วเนี่ย มันก็จะได้เฉพาะท่อนที่เราอยากได้นะคะ หรือเราอันดูไปก่อนเนาะ อ่ะ หรือถ้าใครกดแค่ กดคัดนะคะ ก็คือมันจะตัดตรงที่เราเลือกไปเลยนะคะ เหลือท่อน เหลือตรงที่เราไม่ได้เลือกนะคะ อย่างเช่นเราคุมมาแบบนี้แล้วเรากด คัดนะคะ ตรงนี้ก็จะหายไปเห็นไหมคะ อ่า ก็จะเหลือส่วนที่ เราไม่ได้ตัดเนาะ โอเค ถ้าเราแต่ถ้าเราคุมเฉพาะตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ มันก็จะ มันก็จะกด ทิม นะคะ ก็จะคือจะเลือกส่วนนี้ได้นะคะ โอเค นอกจากการตัดแล้วนะคะ ทุกคนมันจะมีตรงนี้นะคะ ก็จะมี อ่ะ เราแตะค้างเนี่ย เขาก็จะมีอื่นๆให้เราก็คือ เอฟเฟกต์เสียงนะคะ มันจะมี fade in fade out นะคะ อ่า fade in นะคะ ก็จะประมาณประมาณนี้ ก็คือคุมแล้วมันจะเป็นการ อ่า เสียงเบาไปยังเสียงสูง เสียงดังนะคะ อ่า ถ้า fade out ก็เสียงจากเสียงดังเนี่ยให้ drop ลงมาเสียงเบานะคะ ให้กดค้างนะคะ วิธีการ แตะไปหนึ่งที่เนาะ แล้วก็มาเลือกใส่เสียงได้เลยนะคะ อันนี้ก็ลองมาเลือกดูนะคะ ว่ามันเป็น เอฟ เสียง เป็น เอฟเฟกต์เสียงอะไรนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เอฟเฟกต์เสียงเนาะ โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราตัดจนพอใจแล้วนะคะ ก็ให้เรา back กลับไปเนาะ กลับไปที่โปรเจกต์ของเรานะคะ แล้วก็แตะหนึ่งครั้งนะคะ อ่า แล้วมันจะมีแชร์ตรงนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วกดแชร์ audio อ่า ทีนี้แชร์ audio เราจะเซฟไปที่ไหนนะคะ เราจะ save to อ่า Hokusai document ก็ได้นะคะ ก็คือเซฟไว้ในโปรแกรมนะคะ หรือ copy ไปยัง document นะคะ หรือว่า save to file ก็ได้นะ อ่า เรา save to file ดีกว่าเนาะ เอามาไว้ในไฟล์ แอปไฟล์ของเรานะคะ กดบันทึกได้เลย อ่า แค่นี้นะคะ หรือใครจะนำไปทำเป็นริงโทนก็ได้นะคะ แชร์ริงโทนตัวนี้นะคะ ริงโทนก็ เอาไป เราต้องเอาไปเปิดใน ในกลางแบนอีกทีหนึ่งนะคะนี่ก็ โอเคนะคะหรือไปเปิดกลางแบนก็นำเพลงเข้าไปตัดแล้วก็สร้างเป็น เสียงเรียกเข้าได้นะคะวันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้เนาะ อ่าก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าแอปไฟล์ที่เราได้ เรามาดูรายการดาวน์โหลดเนาะ ก็เมื่อกี้ที่เราได้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็น new project อย่างนี้เนาะ นี่นะคะกด play ดูนะ
ท้าให้ฉันแข่งกับเธอเพื่อลืมเรื่องราวของเรา
โอเคเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะคะก็ยี่สิบสามวินะคะก็แบบนี้นะคะ อ่าโอเคก็นำมาฝากกันไว้แค่นี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ